นี่มึงออกจากร้านกูไปเลยนะมึงออกจากร้านกูอีสอสออีสอวออกไปเลย นี่ค่ะ ทุกคนเห็นไหมมันอยู่นี่จริงๆด้วยเขาไปไปออกไป Get the hell out of here. Go. You get out of here. You not belong here. We don't welcome you.
เรียกได้ว่าร้อนแรงไม่แผ่วกันเลยทีเดียวค่ะ กับกรณีหมอพรทิพย์แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์สมาชิกวุฒิสภาโดนไล่ออกจากร้านซูชิที่ไอซ์แลนด์ขณะเดินทางไปท่องเที่ยวในทริปล่าแสงเหนือพร้อมกลุ่มเพื่อนหนึ่งในนั้นก็คือสสเปิ้ลมาริกาสสลพบุรีพรรคภูมิใจไทยที่หลายคนมองว่าในช่วงสมัยการประชุมรัฐสภาทำไมสสสวถึงเดินทางไปเที่ยวต่างประเทศได้กับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะล่าสุดหมอพรทิพย์ก็ได้ออกมาชี้แจงถึงเรื่องดังกล่าวโดยบอกว่าการเดินทางทริปดังกล่าวไปเรียนหลักสูตรของสถาบันพระปกเกล้าจึงมีเพื่อนร่วมรุ่นที่เป็นสสเดินทางไปด้วยโดยจะมีการจัดเดินทางไปต่างประเทศปีละครั้งและจองทริปมาเป็นปีซึ่งปกติจะไปช่วงปิดประชุมสภาแต่เป็นเพราะว่าสภาชุดนี้มีการเลือกตั้งจึงต้องได้เดินทางในช่วงเปิดประชุมค่ะ ส่วนสาเหตุที่โดนไล่นะคะคุณหมอก็บอกว่าอยู่ระหว่างกำลังรอเลือกอาหารก็ได้มีชายในคลิปถือโทรศัพท์ไลฟ์มาและอยู่ในความโกรธแต่ส่วนตัวหมอพรทิพย์เองก็บอกว่าเจอเรื่องลักษณะนี้มาเยอะ สำหรับความเกลียดที่เกิดจากไม่รู้จักกันจึงแค่รู้สึกมีความเห็นใจเพราะที่ผ่านมาก็เหมือนเป็นเรื่องไกลตัวจึงปล่อยผ่านและไม่คิดว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นแต่พอมีการนำไปลงโซเชียลก็มีการขุดข้อมูลสู้กันซึ่งหมอพรทิพย์เองก็บอกว่ารู้สึกลำบากใจและส่วนตัวก็ไม่คิดจะทำอะไรเขาเพราะตอนแรกก็เป็นเรื่องลับที่รู้กันแค่สองฝ่ายแต่เมื่อสื่อนำไปเปิดเผยก็ถือเป็นเรื่องของสังคมแต่หมอก็ยังยืนยันเหมือนเดิมว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตก็เพราะเราเคยทำดังนั้นเราก็จะไม่ตอบโต้และเราก็จะมุ่งหน้าเป้าหมายคือการทำความดีพร้อมเชื่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจะไม่เป็นโดมิโนกับสวท่านอื่นเพราะส่วนตัวเชื่อว่ากรรมของคนอื่นก็เป็นเรื่องของตัวเองจึงอยากให้สื่อช่วยปกป้องกันอีกทางพร้อมขอบคุณหลายคนที่ออกมาปกป้องหมอ
เอ่อขออนุญาตบอกตรงๆไปว่า เราต้องช่วยกันในแง่สื่อก่อนนะคะ คือเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยถ้าจะช่วยกันป้องกันเนี่ยเราต้องมองไม่ใช่ไม่ใช่เพื่อป้องกันหมอนะเพราะหมอไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้กระทบ ก็คือเรื่องที่เป็นหลักเลยก็คือการที่ก้าวร้าว แล้วก็สุดท้ายมันจะลามปามทำให้เขาอาจจะโดนอะไรเนี่ย แต่ว่าสื่อเนี่ยจะต้องช่วยให้อยู่ในเส้นมันนะคะอย่าอย่าวิ่งออกไปแล้วก็ไปเที่ยวขุดไอ้เรื่องอันนี้ซึ่งมันไม่ใช่ประเด็นหลัก ส่วนเรื่องที่สองก็ไม่ฝากอะไรถึงคนรุ่นใหม่เพราะว่า เอ่อเชื่อว่าทุกอย่างมันก็จะเปลี่ยนของมันไปโดยธรรมชาติ แต่ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยค่ะ มันเป็นภาพสะท้อนว่า การเมืองอะนะเราเสพมันมากไปมันก็ มันก็มากระทบกับทุกอย่างค่ะแต่ว่าสำหรับตัวเอง ขอบคุณทุกคนค่ะที่เป็นกำลังใจและเข้าใจ
นอกจากนี้นะคะ คุณหมอก็ยังชี้แจงว่าในวันที่เกิดขึ้นก็ไม่ได้ชี้แจงกับคู่กรณี เพราะในชีวิตหมอไม่เคยสามารถพูดแล้วทำให้คนเปลี่ยนใจได้ แต่สิ่งที่เราเรียนรู้ก็คือไม่รับมันเข้ามาให้เราเป็นทุกข์ แล้วก็เดินจากไป เพราะถ้าอยู่ในร้านต่อไปอาจมีการโดนทำร้ายเกิดขึ้น เพราะเขาเริ่มชี้หน้ามีอาการโมโห ส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ไม่ได้ตกใจ เพราะตอนนี้อายุ หกสิบเก้าผ่านแบบนี้มาเยอะแล้ว ถ้าไม่เปิดประตูรับมัน มันก็จะไม่เข้ามาทำร้ายเราได้ ส่วนกรณีที่หลายคนอาจมองว่าสาเหตุที่โดนไล่เป็นเพราะไม่โหวตให้พิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรี คุณหมอก็ยืนยันว่าพร้อมโหวตให้ถ้าถอดมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ออก และสาเหตุที่มีความก้าวร้าวใส่กันอาจเป็นเพราะ แปดถึงเก้า ปีที่ผ่านมาการเมืองในหลักไม่ใช่การเมืองของเด็กรุ่นใหม่ แต่มันมีเรื่องของผลประโยชน์และอำนาจและมันก็มีเรื่องปิดปากผูกขาด จึงก่อให้เกิดแรงกดดันที่ไปห้ามพวกเขาไว้ นอกจากนี้นะคะ คุณหมอพรทิพย์ก็ยังได้กล่าวถึงเรื่องการลงไปนอนทับลาวามอส ว่าเป็นความผิดพลาดของตนเองที่ไม่รู้ว่ามีระเบียบหรือกฎหมาย ที่ผ่านมาเห็นสารคดีบนเครื่องบิน ก็จะมีคนนอนอยู่บนลาวามอส จึงไม่ได้คิดอะไรมาก ซึ่งตรงไหนมีป้ายห้ามเราก็ไม่เข้าเลยแต่ตรงจุดนี้มีที่จอดรถและมีคนจอดเราจึงเข้าไป ดังนั้นถ้าเป็นเรื่องของลาวามอสต้องกล่าวขออภัยด้วย
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจกันครับ